ไม่หยุดเลยครับทำทุกวันเลยครับห้าร้อยหกร้อยบางทีก็สามร้อยครับผมสูงสุดก็พันหนึ่งครับมีพวกลำโพงพี่ ลำโพงใช้ได้ก็พวกหม้อหุงข้าวหม้ออะไรเนี่ยมี
ทีแรกก็เก็บของในบ้าน พออยู่ได้ประมาณห้าปีนี่แหละห้าปีร้านต้องใหญ่ขึ้นคือปากต่อปากแบบร้านเราราคาโอเคใช่ไหมเขาก็เทียบกันอยู่แล้วอ่ะเราไม่ต้องไปโฆษณาเยอะ
สวัสดีครับพี่ผมชื่อบิ๊กครับรับซื้อของเก่าอายุยี่สิบเจ็ดครับก็ประมาณแปดโมงก็ออกแล้วพี่รับซื้อตามบ้านครับเอาหมดเลยครับพวกขวดพวกพลาสติกพวกอะไรเนี่ยซื้อหมดเลยครับ แถวเดอะมอลล์นามวานแล้วก็แถวหลักสี่ครับดอนเมืองอะไรอะครับแต่แล้วแต่บางคนครับเขาก็วิ่งเส้นเขาเราก็วิ่งเส้นเราครับผม ประมาณสองปีแล้วพี่ไม่รู้จะทำอะไรครับก็หาซื้อของเก่าดีกว่าครับ
สบาย
ใช่มันสบายไม่มีใครว่าเรา ก็ห้าร้อยหกร้อยบางทีก็สามร้อยครับผม แล้วแต่บางวันครับสูงสุดก็พันหนึ่งครับ พวกสายไฟครับใช่ใช่มาทิ้งเราก็ต้องเก็บมาแล้วก็เอามาแยกอยู่บ้านแล้วพวกขวดพวกอะไรนี่ก็ถ้าเราเอาไปขาย อย่างนี้เขาไม่เอาเลยครับ ก็มีครับมี เยอะมากเลยพี่ ไปบางทีก็ เขาว่าเขาอะไรให้อย่างนี้พวกเก็บขยะพวกอะไรเนี่ยหน้าฝนก็ บางทีก็ไม่ได้ออกบางทีก็ออกครับผมเขามาชนตูดครับผม
แล้วทำไงอะ
ใช่เขาชนตูดแล้วแท็กซี่แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาไปขอโทษแค่คำเดียวไปเลย อยากให้คนที่ดูอยู่ที่ซื้อของเก่าอะครับผมฝากให้กำลังใจกำลังใจให้สู้ๆครับแค่นั้นแหละครับผมฝากครับ
ชื่อสมพรนะอายุตอนนี้ก็ห้าสิบ สี่ปีอยู่ซอยประเสริฐอิสลามครับนนทบุรีนี่นะสามสอสุขเจริญครับ ก็คือเหมือนว่าอะไรมาทีแรกก็เก็บของในบ้านลองเอามาขายดูตามร้านนะนะ เออมันก็เป็นเงินนะแรกๆเลยนะเสร็จปุ๊บก็ ซื้อซาเล้งมาเริ่มเลยซาเล้งมา มาหาของตามบ้านอ่าแล้วก็ เอาไปขายอ้าวก็โอเคนะเสร็จปุ๊บเราขยายดีกว่าไปเหอะจากจากหาของไปส่งเขาอาจจะเปิดร้านเล็กๆก่อนให้ซาเล้งมาขายเรามั่ง <laughs> แรกๆอาจจะน้อยหน่อยทีนี้ปากต่อปากก็โอเค อย่างเงี้ยฮะ เมื่อหกปีที่แล้วครับย้ายมาสองล้านพออยู่ได้ประมาณห้าปีนี่แหละห้าปีแล้วก็เอ้ยไม่ไหวแล้วต้อง ร้านต้องใหญ่ขึ้นขายเยอะขึ้นแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อันนี้เพิ่งใหญ่มาไม่ถึงปีเลย ก็ทั่วไปคือปากต่อปากร้านเราราคาโอเคใช่ไหมเขาก็บอกกันเฮ้ยไปขายร้านไหนร้านนี้เขาก็เทียบกันอยู่แล้วอ่ะ คือเทียบกันอยู่แล้วระหว่างเอ้ยร้านนี้ยังไงเดี๋ยวเขาบอกกันเองเราไม่ต้องไปโฆษณาเยอะ <laughs> ไม่ไม่กำไรน้อยลงแต่เอาเอาเยอะอาศัยปริมาณใช่ถ้าเราเอาปริมาณเยอะๆมาสู้กันก็คือแบ่งๆกันไปอ่ะมันก็จะดีแล้วลูกค้าก็จะติดเราหลักการตลาดก็มีแค่นี้ใช่มีกันแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเขาภูมิใจพอใจแค่แค่นี้ ก็คือช่างให้ทันน่ะพยายามอย่างลูกค้าเขาเยอะๆก็ตั้งหลายกิโลขึ้นไปหลายกิโลเข้าคนละช่องละช่องละช่องไปคือการบริการนี่ต้องต้องไวด้วยไม่ใช่ว่าจะซื้อแพงแล้วมานั่งรอ ก็ไม่ได้อีกนะ ทั้งราคาดีด้วยบริการไวด้วยลูกค้าแค่นั้นเองดิจิตอลครับหกตัวครับเป็นเข็มเป็นอะไรไม่ต้องเอียงก็ดูได้เลยตั้งให้ดูให้โชว์ให้เห็นคือเปิดอ่ะเราก็มองอย่างเงี้ยเขาก็มองอีกอย่างนึงมันมันเถียงกันไงมันก็เอาดิจิตอลดีกว่ายืนดูได้เลยอ่าเป๊ะๆจะหักก็บอกอันนี้หักนะ ก็ทองแดง ทองแดงทองเหลืองมันเนี้ย พลาสติกนะ ขวดพลาสติกใสขวดน้ำจะเยอะแล้วก็พลาสติกสีรวมพวกกระมังพวกอะไรจะเยอะเศษแก้วก็มีมาเยอะ ใช่มีมาหมดบริษัทก็มีมีมาหมดบางทีเขาโละของอะไรอย่างเงี้ย โอ้ตอนนี้ไม่มีเวลา เมื่อก่อนยังมีนะเปิดร้านใหม่ๆนี่เอ้ยบางทีไม่มีงานให้ลูกน้องทำเอาลูกน้องขึ้นรถไปแล้วเออเขาโทรมาแต่ตอนนี้คือไม่ไม่ไหวแล้ว ก็น่าจะไม่คืออาจจะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะแต่ราคาเราสู้ร้านใหญ่ได้ ประมาณคันรถหนึ่งอย่างเงี้ยคันรถหกล้อหกล้อสิบล้อก็แล้วแต่นะเราก็จะไปส่งโรงงานแบบ หลอมอะนะไอ้บดให้อย่างพลาสติกก็บดเป็นเม็ดเล็กๆไปส่งที่โรงพลาสติกอย่างเดียวเหล็กเราก็ไปส่งโรงบีบบีบเหล็กอ่าครับประมาณนี้ไปตัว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 ที่เขาทำอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวไปก็จะได้ราคา แต่ละวันเขาก็มีลูกน้องประมาณสิบแปดคนนะนะตอนนี้วันหนึ่งก็สี่ร้อย โอ ที ก็เจ็ดสิบบาทต่อชั่วโมงวันละสองชั่วโมงบังคับอยู่แล้วนะห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ห้าโมงกว่าๆนิดๆเนี่ยเราจะปิดร้านเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาของขึ้นรถเพื่อจะขายพรุ่งนี้ก็ลูกน้องก็อยู่ได้เราก็พออยู่ได้นะไม่ต้องอะไรมากค่ะ มันก็มีอะนะอุปสรรคก็รถเราก็มีการซ่อมรถมั่งอะไรบ้างอุปสรรคมันก็ไม่เยอะนะของเก่านี่ไม่ไม่ค่อยจะมีอุปสรรคเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยจะมีส่วนมากเราก็จะลูกค้าประจำจริงไม่ค่อยจะมีหรอกเขาคัดมาแล้วเราก็สุ่มดูมั่งถ้าถ้าคนไหนที่มันเราสงสัยเราก็เปิดกระสอบดูนั่นแหละ <laughs> คุยกันได้ไงเราอยู่แบบ คุยกันได้ปรึกษากันได้ มิเตอร์น้ำของ <laughs> ของหลวงของอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือเราซื้อเราก็ติดไว้อยู่แล้วว่าเออไม่รับซื้อของเป็นชิ้นงานเราก็เขียนหน้าร้านคือชิ้นงานที่ของที่ใช้ได้ที่มันไม่เสียเพราะว่าเผื่อปัญหาข้างหลังข้างหน้าอะไรมาบางทีเฮ้ย ทำไมอ่ะเราเอาแบบเละๆเลยดีกว่าเอาแบบที่มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ยังว่าแต่เปิดให้ลูกชายอยู่อีกสาขาหนึ่งแค่นั้นแหละแต่สาขาต่อไปก็ยังต้องดูก่อนว่าเราไหวไหม ก็คือโปร่งใส ยุติธรรมนะ แล้วก็ไม่เอาเปรียบลูกค้านี่สำคัญมากคือไม่เอาเปรียบลูกค้าเราก็บริการด้วย บริการก็ต้องรวดรวดรวดเร็วนะ อยู่นี่แหละสามัคคียี่สิบเก้านะหมู่บ้านนิชดาเข้ามาเป็นประเสริฐอิสลาม สามสิบแปดทับหนึ่ง แล้วก็ร้านลูกชายอยู่ข้างกองสลากฮะซอยนนทบุรีสามสิบเก้า ลงตามช่อง ช่วงนี้ลูกค้าเท่าไหร่ไอ้ลูกน้องยังไม่เยอะเพราะว่ามันยังระบบยังบ่ายโมงจะเยอะเพราะว่ามันเปลี่ยนกันพัก ป๋ากำลังพรางตัวอยู่ป๋าใช่เหรอป๋าอย่าอย่าโกหก แหมพรางตัวดีเหลือเกิน